สวัสดีครับวันนี้ MaxOnTour นะครับก็ได้มีโอกาสมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพื่อจะไปน้ำร้อนสันกำแพงแต่วันนี้ก็เที่ยงพอดีนะครับ ผมก็จะได้แวะมากินข้าวไอ้ร้านน้องบาวนะร้านไส้อั่ว แม่ออนนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับหน้าถ้ำเมืองออนครับก่อนจะถึงแยกสามแยกน้ำร้อนสันกำแพงสัก อ่าหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล มาแวะทานข้าวที่นี่ครับตอนนี้จะเป็นเน้นกับข้าวเมืองเมืองนะครับ ลาบหมูลาบควายแกงอ่อมแต่ของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือไส้อั่วนะครับผม แต่วันนี้วันหยุดนะครับตะเลิกนะครับก็มีสมาชิกนะครับก็เอารถบิ๊กไบค์ทุกๆอาทิตย์เนี่ยที่ผมผ่านมาตรงเนี้ยก็จะเห็น พวกกลุ่มครับต่างๆครับมาแวะกินที่นี่ครับอันนี้บ่งบอกได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าที่เนี่ยอาหารอร่อยแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูทางในกันครับ ของร้านไส้อั่วเมืองออน
ศูนย์แปดห้าศูนย์สามเก้าห้าสี่หกสี่เจ้า หยุดวันพระเจ้า
วัน วันพระวันศีลแน่นอน
เจ้า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับจะมีกลุ่มคณะหรือว่าไม้นะครับก็สั่งจองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ข้างล่างลิงก์เลยนะครับ
แป้งนมเจ้า
แป้งนม
แล้วขอบคุณเจ้าไส้อั่วมาแล้วละมดเห็นก่อน มามาตั้งค่ะ
จะเอาปลาไปเก็บบรรยากาศนะเขายิงถ้ำถ้ำเมืองออนนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามผมนะครับ นี่คือถ้ำเมืองออนนะครับ อยู่ตรงข้ามกันก่อนถึงปากทางถ้ำประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรครับเดี๋ยวปาเปิ่นเข้าไปชมบรรยากาศภายในว่า อาหารรสชาติหน้าตาจะเป็นยังไงครับผมดูแล้วครับ เข้ามาบรรยากาศที่ร้านครับเดี๋ยวผมจะปา ไปเจอเจ้าของร้านหนึ่งคนนะครับผม เจอเจ้าของร้าน น้องชาย <laughs> เดี๋ยวไปดูทางไหนครับ นี่ครับช่วยกันครับโอ้โหเห็นมาสาวสามสิบ สามสิบกว่าปีแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม เนื้อย่าง
มีไส้อั่วแต่ไส้อั่วหมดแล้วครับ
นี่ครับโอ้นี่ขนาดยังบ่ายแต่นะครับไส้อั่วหมดแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะมาเป็นกลุ่มคณะเนี่ยก็โทรสั่งจองนะครับตรงข้ามถ้ำเมืองออน
ที่ไส้อั่วแม่ออน
ไส้อั่วแม่ออนนะร้านไส้อั่วแม่ออนนะครับ ดังครับในเขตนี้นี่สุดยอด ผมมาบ้านที่แม่ออนเมื่อใดนะก็ต้องมาแวะกินตลอดอะ <laughs> นี่ผมต้มแซ่บเนื้อจีนี่ชามละกี่บาทครับ
นี่ห้าสิบบาทครับ
โอ้ห้าสิบบาทวะนะห้าสิบบาทแต่ทำชามต่อชามนะฮะสดๆ <laughs> ครั้งต่อครั้ง นะครับก็คือไว้ใจได้เลยถึงลูกค้าจะเยอะอย่างไรก็จ้าง
ตัวเก่าครับ
ถึงลูกค้าจะเยอะจะได้ก็จ้างนะครับก็จะทำเนี่ยครับจะมาทำทิ้งไว้ไม่ใช่ว่าเออวันนี้วันหยุดนะครับจะเลิกหรือว่าวันอาทิตย์อ๋อทำไว้ก่อนล่วงหน้าไม่ใช่นะครับที่นี่ก็จะทำจานต่อจานนะครับ
อันนี้ซาครับซาจีน
นี่ครับซาจีน
ซาจีนทางเหนือมันหอม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปดู สถานีอื่นต่อไปนะครับ ลาบขมขมนี่ลาบขม อืม กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเขาก็จะไปสถานีต่อไปนะก็คือน้ำร้อนสันกำแพงนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้า สถานีหน้าจะเจออย่างพ่อง จะปาไปแอลที่ไหนปาขินไปแอลที่ไหนนะครับ ของเชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือทั่วไปนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามนะครับ Max on Tour ไปได้ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอ สดลาบขมโอ้สุดยอดนะฮะนะ เผ็ด เราเจอกันไหมครับอ๋ออย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ช่วย กดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอด้วยคำขอบคุณครับผม Max on Tour สวัสดีครับ